ຈູດຖິ້ມ.
ไม่ใช่ล่ะ
ລົດອັນໃດ?
เอารถกูจอดมานี่เมื่อกี้ไม่ใช่ล่ะ?
ໂອ້ ມຶງບໍ່ໄດ້ຂີ່ມາຕິ?
บ้าบ่ มาอยู่บ่นี่นี่.
ເອີຍ ຄຳສີຫຍອກອີກ ເອີ ເห็ນແຟນຍ່າງໜີໄປເອົາອັນນັ້ນ. ເອີຍ ປົກກະຕິເພິ່ນນີ້ ເພິ່ນຢາກໄປ
สวัสดีครับ ผมแบกือ ผมแบกือ
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ຄືມື້ນີ້ທີມງານຊິມາກິນແບ້ເนาะ ທີມງານນັກເຕະຫັ້ນແຫຼະ ຄືມື້ວານນີ້ໄປເຕະບານ ຊະນະທີມງານລູກເຂີຍສະໝອງ ທີມງານເກົ່າຂ້ອຍ ນີ້ຊະນະທີມນີ້ແຫຼະເນາະ ຊະນະສາມນັດລຽນ ໄດ້ເງິນ 6 ລ້ານ. ມື້ຄືນນີ້ກໍໄປລ້ຽງກິນຂອກກິນເຂົ້າ ແລ້ວກໍເຫຼືອເงิນຈຳນວນໜຶ່ງ ກຳລັງຊິໄປກິນແບ້ ຊິຊື້ແບ້ມາກິນຢູ່ເຮືອນ ແຕ່ວ່າບ່າວດີມຊິເອົາແບ້ເຂົ້າມາເຮືອນກ່ອນ ເພາະວ່າໃຫ້ເພິ່ນໄປຊື້ແບ້ ແລ້ວກໍໄປຄົວ ເອົາເຂົ້າມາປິ່ນກິນຢູ່ນີ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າເຜິ້ງອາກ້ອຍກໍຊິມາຕາມຫຼັງນັ້ນນີ້ ບ່າວຄຳສອກ ບ່າວຄຳສີ ຄົບຊຸດນະມື້ນີ້. ຄືມື້ນີ້ເຮົາຊິເຮັດ ບ່າວດີມເພິ່ນຂີ່ຊັກກະແລັດເພິ່ນມາເນາະ ເປັນລົດທີ່ເพิ่ນຫວງແຮງເອົາແທ້ເອົາວ່າ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາລັກລົດເພິ່ນໄປເຊື່ອງເນາະ ລັກລົດເພິ່ນໄປເຊື່ອງ <laughs> ແລ້ວມັນຊິຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດເມື່ອມັນບໍ່ເຫັນຊັກກະແລັດມັນ ແຕ່ກໍຊິເຮັດຄືບໍ່ຮູ້ບໍ່ເຫັນ ລັກລົດມັນໄປເຊື່ອງ. ຄັນມັນຈັບໄດ້ກໍຊິຊວນມັນລອງປ່ຽນກັບລົດຂ້ອຍນີ້ນະ ວ່າເພິ່ນຊິປ່ຽນບໍ່. ໃນໃຈເພິ່ນດຽວນີ້ ລົດຊັກກະແລັດນະ ເອົາໄປນອນຢູ່ໃນຫ້ອງຜູ້ໃດ ເພິ່ນຮັກແຮງເດ້ ເພິ່ນຊິໄປແຕ່ງເອົາຜູ້ສາວຂຶ້ນມາລົດນັ້ນນີ້. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ຊິມາເຮັດເສັ້ນມັນເນາະ ເພາະວ່າຄລິບທີ່ຜ່ານມາມັນເຮັດເສັ້ນຂ້ອຍຫຼາຍເລີຍ. ມື້ນີ້ກໍເລີຍຊິເອົາລົດສຳລໍ້ເພິ່ນຫັ້ນນະ ລອງເອົາໄປເຊື່ອງເບິ່ງ ເອົາໄປເຊື່ອງແລ້ວກໍເຮັດຄືບໍ່ຮູ້ບໍ່ເຫັນ ຖ້າເບິ່ງເນາະວ່າມັນຊິມີຣີແອັກຊັນຈັ່ງໃດ ມັນຊິຢາກຮ້າຍບໍ່ ຫຼືວ່າບໍ່ຢາກຮ້າຍ. ມັນຄືຊິສູນຫັ້ນແຫຼະເນາະ ມັນບໍ່ເຫັນຊັກກະແລັດມັນເດ້. ມັນວ່າຊັກກະແລັດໂຕນີ້ມັນຮັກ ຮັກກວ່າພໍ່ ຮັກກວ່າແມ່ ຮັກກວ່າແຟນອີກເດ້. ເອົາເງິນເອົາຄຳເທົ່າໃດມາປ່ຽນກໍບໍ່ເອົາ ເພາະວ່າເຜື່ອເພິ່ນຊິໄດ້ມານີ້ ມັນຂັບລົດມາ 200 ກິໂລ ຂັບລົດຊັກກະແລັດນະ ລົດປີ້ນລົງຮ່ອງເກືອບຕາຍ ຍ້ອນລົດຊັກກະແລັດໂຕນີ້ກັບບ່າວສະກົນ. ເພິ່ນກໍເລີຍແບບຫວງ ຫວງແຮງຕອນນີ້ນີ້. ຂະໜາດພໍ່ຂຶ້ນໄປນັ່ງນີ້ ມັນຍັງຮ້າຍພໍ່ມັນນະ ມັນຢ້ານລົດເປື້ອນ. ແຕ່ວ່າຕ້ອງຖ້າເບິ່ງເນາະ ຂ້ອຍເອົາໄປເຊື່ອງ ມັນຊິຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດ. ດຽວມັນມາເນາະທຸກຄົນເນາະ ມັນພວມໄປເອົາແບ້. ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ຊັກກະແລັດມາແລ້ວ.
สักแลนมาแล้วอย่าปากเดี๋ยวจะไปเสื่องนะ เดี๋ยวจะไปเสื่องสักแลนมาแล้ว ตอนนี้มันก็ไปล้างบ้านเนาะ <laughs> เสียวเมียมันว่าเมียมันเนี่ย กูจะเอาออกไปเดี๋ยวจะไปซื้อเครื่อง ครับเนี่ยเพราะว่า มันเห็นไปใส่เลย อยู่หลังวะ
เออไปทางบ้านแล้ว
เอาเบรกอยู่ใช่
นี่เบรกอยู่เบื้องนะ ลักรถลักรถ
ไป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 
ติดติ
ฮะเดี๋ยวเพราะมันสิได้ยินเด้
แม่นบ่
บัดมาห้องเอาไปเสื่องอยู่ใกล้ๆเด้อ
<laughs>
อะไรเนี่ย
ระวังจะโซตกเด้อ ไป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  คอยได้โซตกได้
โอ้โหบ่
เออโซตกดูมันดูโซมันย่าน
เดี๋ยวตัวหักเขาจะเอาว่าเนาะ
เออ
หักเขาจะเอาว่าเลยอยากเอาไป
โอ้โห เขาโทรมาดิ
ฮะ เนี่ยกู
ฝนตกแล้ว
ดีแล้วบอลหลุดจักไป
เออ ไปอยากโลดข้างรถจักร
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮะ
ตกเลยได้นี่
เออเออเออ เออโทรเสร็จแล้ว เออโทรเสร็จแล้วพ่ออยู่ อะไร
โอ้ย
อยู่เขาจอดใกล้ๆบ่ว่าแล้วก็ถิ่มเลยนะ
<laughs> ซิมฟ้าแท่นี้เลยวะ ว้าย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว <laughs> โอ้โอ้
มันหักผมเนี่ย หักบ่พอผม มันไปขับมาจากไหน200-300 กิโลอ่ะ
จัก <laughs> จักหอดเซ่เลยจังใด แต่เฮาข้าวสนิยังเมื่อยแหละ
ใครขับมาเจ้าบอก
ฮะ ขับมาเมื่อกี้นี่คอยนะครับ
แต่ข้ามาเขาจึงเสื่องมันปิดก่อนปิดก่อน จูดถิ่มไป เอากระไฟมาไว้ กูสิจูดท้องพี่เหงื่อเลยนะโอ้บ่ได้มันหักแห้ง หักก็พอหักก็แม่ว่าซั่นโอ้ย ลูกชาย จากลูกชายจากเมียนะกลางคืนมันก็เอาสาดเอาหมอนมาปูอยู่นี่เลย
อืม
เดี๋ยวเสร็จตีบ่ฮู้บ่เห็นเลยเข้าไปเลย
มาแล้วพวก
กินแบะ
ไปได้สิซื้อผักมาบัดนี้ ให้พวกนี้ออกไปซื้อไหม
ทีมงานจากเดชดิให้เขาไปซื้อใหม่
ไอ้เขียว ไอ้ซิด
ใครแน่บอลปิ่นแบะก็มีอันนี้ด้วยนะ
มีหลังคาอยู่
มีหลังคา สมมุติเอาไปส่งเขาเนาะ คือดังสอบหนึ่งพอดีเลย คนสมาตกว่ะ ตกแล้ว
โอ้
เครื่องในมันก็อบเอากระดาษที่ ผักมันอบแบะเนาะ มันจอดแอปเข้ามาพี่ก็ได้
เอาเว้ย
อย่าง
รถกูไม่ใช่หรอ
รถอะไร
เอารถกูจอดมาดิเมื่อกี้ไม่ใช่หรอ
โอ้โหมึงไม่ได้ขี่มาดิ
บ้าวะมาอยู่พอดีดิ
รถเนี่ย
ไปไกลแดบกูแน่ กูเอ้า ผมไม่เห็นบ่ไม่เอาไปบ่ ไม่ใช่เว้ย โอ้ย เอาแล้ว
เอา พี่
เอาแล้วกูเองลูกชายกูได้เว้ยไม่ไปเสียงบ่
ล มจะมาแห้งหนึ่ง
ไป
กล้องขี้เหงื่อไปเอาไปจูด
โอ้เฮ้ยเอาไปกู เอาบอกขี้ยาได้เว้ย โอ้ย
นั้นลมมันพัดมา
ตายแล้ว เด็ก
ลมพัดตีมาไหลมา
คือพ่อคือแม่กูได้ดิ
จะ
ตาย
เป็นเขากันขนาด
เอาแล้ว
โอ้ยดีเพื่อนเพื่อนประจำ
ต้องดูไส้กูดูได้นี่ฮักนี่
นี่หรอ
มาเครื่องมือฮักกินดูได้นี่
อ๋อเอาขึ้นไปขึ้นไป
โอ้ไปจอดที่นี่บ่ได้บ่ได้บ่ได้เอา
เดี๋ยวเขาหลักของมัน
เสีย เข้าสิลัก
โอ้ยลมกับวูวูอยู่เนาะ
บ่ขึ้น
อยู่จอยมันเนี่ย
โอ้ย
ลูกมันไอ้ฮาน เปลี่ยนบอกกับรถกูนี่
โอ้บ่เปลี่ยนเนาะเป็นบ้าว่าเป็นเปลี่ยนเนาะ ขี่มาแต่เชโน่ไกลตาย
เอาเกือบเอาชีวิตแรกได้เลยนี่
หวัดเลย
เปลี่ยนกันบ่หรือบ่เปลี่ยน
เปลี่ยนเนาะเป็นบ้าบ่
โอ้กูชวนเปลี่ยนกับช็อกโกแลตมันบ่เปลี่ยน ก็เปลี่ยนกันสิเป็นหยังเนาะ
จอดเร็วๆไปเลย เอาเขาจอดไหนหรอบ่
บ่ตกติตัวบ่ได้ตกติ
ได้
ในห่มบ่ได้มันสิเปียก
เออฝนตกเปียกรถมันเด้นี่
รถมันบ่เป็นหยังหรอกมันราคาบ่ได้แพง
บอกกูยันฝนตกยันน้ำมันเข้ากระบิ้วหัวนะ
รถมึงราคาบ่แพงปานใดจอดไปนอกก็ได้เนาะ
เอาไปจอดเธออยู่ใน
ยัง
พอดี
ใน
ได้
โอ้
ดอลลาร์ก็
มันหน่อยเนาะ
โอ้ยกู้เครื่องก่อน
RIP ดอลลาร์
กู้เครื่องก่อนเนาะทุกคนเนาะ
ได้
มันเอาเข่าอีหลีป่ะนี่
มา
โอ้ยันแต่เขาหลัก
ได้เด้อบ่
เบิดบ่ได้
ตายนี่มันงับคอนี่
ว่านี่ลากกัดกูด่าเข้าไปหัว
งับก็
นอนตื่นมาเห็นว่าตายแอกแรกอยู่แมว
แมวบ่
หมากัด เบิ่งสายไฟนะสายไฟตู้เย็น
ก็ยังว่ามันความคันแขว
สายไฟตู้ซักผ้า
กัดหูแล้วก็แก
อยู่
เมียว่าตาย
แมวบ่แมวหน่อย
ฮะเสียดาย
นี่
ได้ที่อีโตนมันดิ
นี่
ตัวใหญ่มาตัวหน่อย
มาน้อย
มาหน่อยแล้วกัด
เออ
มันงับคอ
มึงเบิ่งมันไปกัดสายตู้นะ
เมื่อวานจะบ่เห็นมันลากหูแมวเข้าไปหอดบด
ตายไปเลย
โอ้
มันกัดหูด่า
หืม
มันความขั้นแขวนะ
เพราะมันเป็นจังซี่
เบิ่งที่ซ้ายพักเสียบอยู่เต้นซ้ายพัก
เบิ่งแต่มันกัดวันด้าที่กัดแล้วก็สิดจะเป็นห้อยเขียวสี่เหลี่ยม
ตายแล้วบ่ฮะ
มันน่าก็ซักยาหยอก
ตายแล้วแมว
ตายแต่อีตูน
สิเป็นแบบม้าตัวมันตะเวียงบ่จังมันนำเลยมันเฮ็ด ตัวกูถือมันตะเวียงของมึง
เบิ่งที่มันเนี่ย
จนเอาไปให้
สายตู้ซักผ้านะเมียกูจะสูนกำลังซักผ้าอยู่มันบ่สอดเฉย
ว่าดิมันสิได้ไป
ว่าเอ้าว่าซักคือบ่ได้มันกัดขาดเบิ่งสายตู้เย็นนี่
เอาแล้วว่าดิ
นี่
จะไปเกี่ยวบ้านเก่าแล้วมึง
โอ้
สายตู้เย็นสายตู้ซักผ้านี่สายตู้ซักผ้าด้วยนี่
พูดเลยบิ๊กพูดมาเจ้า
กัด กัดโป๊กเนาะ
มันกัด
มาเจ้าพูด
กัดโป๊กโหลดแบบต่อได้แล้วเนาะ
โอ้โหดี
อยู่
แกกับบ่ซีอย่างเงี้ยนะแก
บอกบางคนเขาบ่เชื่อนะว่าหมาน้อยกัดอีหลีว่ากูน่ะใส่ให้เฮ็ดให้แมวตายว่าซั่น บ่เชื่อว่าหมาตัวแค่นี้จะไปกัด ทำไม
แต่ข่อยนี่เสื้อ
กัดตายทำไม
ข่อยเห็นมันละ
เฮ็ดมันหลักแล้ว
ทางข่อยนี่
ทุกคนเห็นเบิดเนาะมันกัด
กัด
แล้วมันลากคอ
อืม
เมื่อวานนี่กัดหูแล้วก็แก ออกเพื่อนอยู่
หมอกับบ่ตีอย่างเงี้ยนะว่าแต่มันตายแล้ว
จะเบิ่งมันดื้อว่านี่หูบจะตั้งไงเนี่ยมันก็ไป
มึงจะได้ Bigyai
กัดกัดกัดหูบโลมเต่งมันบัดนี้
อันนี้เอาเลยนะ
ความดื้อ
มันน่าจะอันนั้นนะนี่
หันหลัง
ขั้นแขว
มันยังขั้นแขวอยู่
มันน่าจะ เขียว
มันกัดขาบ่ได้ก่อนจะได้มันดีเฮ็ด
เมียงออกมันจะไปไกล
มันก็กัดหยอกแหล้วมันน่าจะเข่าน้อยนึงแล้วมันน่าจะ
เออเขานึงแล้วมันเป็นยาก
แมวน่าจะบ่ถือกับเขียวมาที่บอก
ก็ได้บ้าง
เพราะว่าอยู่ในห้องหั่นนะ ในห้องนอนข้อยนะหมาใหญ่บ่ได้เข้าไปอยู่แล้วมีแต่แมว กับหมาน้อยที่ได้เข้าไปนอนอยู่นั่น
แหม
สร้างมาทุกคน เคยกินยังเถื่อ
มาเนี่ยตื่นมาว่าเห็นมันตาย
แต่ว่าอยู่บ้านเรากินแบบไม่กินแบบ
อ่านเป็นแบ๊
บ่มีแล้ว
แต่มือปีนบ่ ขาเบิ่งเนาะทุกคนเนาะตอนมันสิสุกพุ่นเนี่ย ตัดขาไปพุ่นซัก
เดือดเขาเห็นยังละเดือด
จะเดือดแป้ง
อบก็ได้ เดี๋ยวแป้งแบะจักสิกินได้
มื้อนั้น
เฮ็ดเอานะเดี๋ยวแป้ง
เอ้า
เคี้ยว
กินไหม
เฮ็ด
กินวะเสียไหนกิน
กินย้อนเคี้ยวมื้อนั้นแสบนะ
น้องมึงตี น้องเบิงน้องเบิง
เด้
เอาตัวเฮากินแบกตอนนี้แจ้งต่อเฮา
บ่เสียหายเนาะ
ดังอีกนี่เต้านี่นี่
จักไผเป็นคนก็แล้วบ่
นี่ดังอีกเต้านี่ไอ้เตี้ย
แซ่บอยู่
ก็จะได้ปิ้งเนาะ
บ่มีน
ข้าว
เมียกำลังไปหับฝนมาเนาะ มื้อนี้วันหยังวะ
ต้องคั่วข้าวเดียวนะ
อันนั้นเนี่ยปัดเนี่ยต่อ พัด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 นี่มัน
ว่ามันถูกจ้ะ เบิ่งมาเป็นมันที่ช่วงเดือน
ฝนตกเนาะทุกคน ฝนมาตกยามๆเนี่ยก็บ่เข้าใจคือกันอันไหน จะอยากบายดีบ่ แมวดิ
น้ำเลย
แมวดิ
เด็ก
ฮะ
แล้ว แมวตาย
แมวตาย
คอยบอก
อย่า เพิ่นก็มากินตำสุ่มเนาะ ก็เพิ่นจะมากินแบะโดยเฉพาะที่
สบายดี
หมอเฮียนผัก
ฮะ
เฮียนผัก
เฮียนผัก
ผักของมันจัน
พอดีเลย บ่มีคนเสียเฮือน ตำสมเจ้าเก่า ทางขางเขาก็ปินแวะบุญบันบุญบันบุญบันอยู่เนาะ
ยังเรื่องเขาท้า
ทางนี้ก็ตำสม มือเลย หั่นได้ปะผลงาม
ว้า เอาคนละ
แซ่บบ่ตะ ใช่ปะ ปลาหมึกบ่มีวัว
เราไม่เหลือขนมค่ะ เดี๋ยวจอกเล็กกว่านี้แบบบ่
อยู่ไหน
นี่อยู่สั่ง
ยังเราตีนะ ใช่ว่าหมอวะ
หมอหยังเสียหยัง
อ๋อเขี่ยนะ
เปิดเมืองทางกล้องนะ กล้องคุณนำ กันเห็นก็อยู่นอกคุณจ้ะ
มึงเห็นว่ะ ไม่ใช่ไหม
อยู่นอกข้างเบื้องคือประจักษ์ส่องหาเบื้อง เด้อหมอ ไทยไหนก็ปิ่นแบะบึนบันบึนบันอยู่เนาะ บ่สีได้สักคือบ่มา
เฮ็ดอีกแล้วสอง
โอ้ ฝนตกบางแห้งบ่เสียรถกูมาจอด
ได้เลยได้เลย
มาเสียรถกูมาจอดอันนี้มันถอยมาจอดก่อน มันสำคัญป่ะนะผมว่าป่ะ
โอ้ตาพ้นอะไรตัวนี้
สำคัญป่ะนะผมว่ารถอันนี้
โอ้ยแพงปันหน่วยตาแล้วนะ ผู้สาวบอกเลยยังบ่ได้เสียหลายถอดรถเสีย อันนี้ เอื้อยกูยังบ่ให้ขึ้นขี่
มันตก มันบ่
สิสู้ยังบ่ให้สู้
หักแห้งบ่คันนี้นี่
แต่จริงอ่ะถ้าเอาต้นไม้ครับ
สุดหัวใจเราได้นี่
อ่ะ นี่เขาเนี่ย
เว้ยมาขี่ไปแคมป์คอมมาแล้วก็ยังมาน
คันคำซีว่าจะเอาแฟนมาเปลี่ยนนี่ได้บ่เปลี่ยนกับรถคันนี้
โว้ย
เออมัน
เป็นได้จะเอากามาเปลี่ยนบ้าวะ
บ่ขาดเราเข้ามาถึง
จะไปเปลี่ยนเขาจะไปเปลี่ยนได้เถื่อเนาะ
แฟนมันงามไหน
โอ้ยสู้รถเขาบ่ได้หรอก
เจ้าเฮ็ดบ่ได้รถเจ้าปากท่อบ่หรือบ่ไหน ไว้ในคลิปเนี่ย
เด้สองถุงก็ซื้อไม่ได้ที่
ฮะ ผลของการเตะบ้านเนี่ย
นี่ว่าเงิน 6 บาท
ใช่ว่ามีปะเกี่ยวมีด้วย
อะไร
บ่นี่ว่าเงิน6 บาท ใช้เนี่ยอันหินเนี่ยยังเนี่ย
กินบ่เบิดจะนอกเงินโจ
ปาดปาด แต่ว่า
กินบ่
บ่แม่นที่เพียดิ
แบบ
กับเพียว่าอะไร
บ่แม่นโพนบ่
คน
โอน
ผล
นั่นน่ะ เพียว่า เพียตัวนี้
เพี้ยตัวนั้นเพี้ย
อืม เออหันโพนเอาไว้พี่เดี๋ยวนะ
เอาทีมที่เราเอามา
โอ้ยขี้แม่มึง
เอามายังละผลเนาะ
โอนก็ใส่ต้มใส่ยังไงเนี่ย
บ่ได้ต้มนะโอ้เปล่าเอาทิมโลด
มาทีม
มา
เอา
ถิ่มใกล้ๆน้ำซีมิน
ไปโฮสที่โคกกันนะบอก
บ่หนา
โอ้เป็นยังไงยังใหญ่ไว้
บ่
มาแผดซ้ำถูก
บ่เอาไปถิ่มพูข้างหน้าพูไอ้เจีย
เอาปิ้นได้ไหมจอน
กินได้บ่
กระปิ่นหมุนๆน้ำมาแหละ พอมันไดมันตายดิ
ไล่มันบ่ได้มันนี่
ไดมันสอดมันขาดพวกปิ่นงัวเมื่อย
คันมีไล่นี่ครับ
ไพ่อื่น
ไปอื่น
คันเห็ดจังซี่มันก็บ่มันก็คือปิ้งเลยนี่คันบ่หมุน
ก็ปิ้งให้มันสุกเลยได้เนาะครับผมหมุน
จริงนะ
เอาทางนี้ลงก่อนหนังมันทางหลังมันสุกง่ายอยู่แล้วมันทางหน้าลงเออ
เอาทั้งหน้าน้องก่อน
เอาทางหน้าลงก่อนดูข่าวก็ได้เออเอา
เออเออ
ระวังมันกัดเจ้าใช่เลยห้อยมันกัดเจ้าดิ นี่ที่มันห้อยเขียวจีกนี่ด้วยนะ
กินยาแล้ว
ระวังมันกัดเจ้าเด้อ
มันเป็นกล้วยกับกินยา
แบกือ
แบ้แบ้
แบ
แบ้เด้อนี่กินบ่ กินบ่
แบ
แบ้กินบ่
ย่านย่านย่านยินบ่
ฮะ
รถจะชอบกินหยา
เนี่ยกูไปซุยหลินติไม่มีเบี้ย ผู้ มึง
เอียง ดีว่าเป็นไรหมื่นคือแบบคนหัว
ก็มาอยู่
เขาเห็ดจังไดวะ
ก็ยิ่งบ่ได้เด้
ปานน่ะฝนเอาบ่หัวหัวจนเบิดเฮ็ดจังไดเห็นกูวะ
มันเนี่ยเนาะ
แล้ว
มีบนนี่ก็หัวนี่
อากาศ
โอ้ ปันมายาว
มันก็เย็นนะ
หัวแถวว่า
มาหน้าบดิน
ฮะ หัวเว้ย
งานเอาทันมาเนาะบอกเอาคอย
หัว
ทันมา
มันหัวอะไรจะได้ปะ
ต้องยิงซิลิโคน
ถ่ายเพลงนะทุกคน
ต้องยิ่งอีกว่าจัก
ถ่ายเพลง ฝนตกคนอยู่ไฟ
เอาก็ย่างเนี่ยแต่มันใส่เนี่ยย่าง
แสงเนาะ
ฮะ
ย่างเนี่ยอยู่
ใส่ซิลิโคนอยู่
บ่มันจะหัว
สร้างก็ แต่ค่าคืนเพื่อนนี่ก็บ่ได้มาเหยียบเลยนะบ่ได้มาเลย อีก 3-4 มื้อสิมาเพิ่นว่า อีสังกับประตูก็ยังอัดบ่ได้อยู่เดือนนี้ก็ได้ ประตูห้องแต่ละบ่อนอัดบ่ได้
พอเห็นมันก็แตกคือแตกยังว่าแต่ซ่องมึงก็ได้
ลงลบทุกคนนะ ลงลบท่าอะไร
โอ้ยตอนนี้ก็ปิ่นแบะเอ้ยปิ่นแบะแม่นแล้วเนาะทุกคนเนาะ นี่เงินบาโซโดยเฉพาะเด้นี่ บ่ได้ชวนเพิ่นมากินก็ขอโทษเด้อเพราะว่าทีมงานเพิ่นเศร้าหาคนหั่นนะ ทีมงานเพิ่นเศร้าหาคน ทีมงานขออีก10ปลายคนมากินมันก็บ่พอตัวเดียวนะ มีแต่เอาเงินเพิ่นมาหั่นแหละ6 ล้าน 6 ล้านมาปิ่นแบะกิน เบาทำอิฐว่าสิพักก็ได้เบาเพิ่งก็ว่าอย่าพาพักเด้อว่าซั่นอย่าพาพักสิถ่ายคลิป ได้นะนี่ได้แล้ว เอาออกโลด สั้นไว้โลดเอาสั้นไว้นี่ก็ได้ให้บักเพิ่งมันมาถ่ายคลิปได้หน่อย มันกรอบแห้งไอ้หนังมันเห็นมาผู้ สั้นตั้งไว้ก็ได้ซ้ำซาบ่เพิ่งมา พังก็
เอาแม่นบ่
หาก้อยมันหน้า
บ่เอาก้อยบ้านหน้ากับซีมาเนาะ ถ่ายคลิปว่าหามซ้อยหามซ้อยอยู่แล้วเพิ่นว่า
เอามาเลย
มันถ่ายคลิปเด้เอาเบิ่งตา เอาเบิ่ง
เราบ่กิน
กินเลยนะสิเป็นหยัง
เอามาจ้ะ
ขี่เจ้ายังเคยกินมาก่อนเอา เอา
กินไหมตา
เอา
แรงเนาะ
จ้ำไปนี่
เห็นด้วยดีจ้า
จ้ำในหนึ่งก็ได้
เอาด้วย แซ่บไม่เบอร์เผิงก่อนเถอะ
มาจะดีลาหลายก็เสียหายเอง
เอา
อ้าปาก
ยำ
งับ
ยำโลดยำ
ยำขึ้น
โอ้ยมันก็สุดยอดแล้วเขาได้กิน
ทำอีกทำอีกกูหยอดกินเลยแป้งไอ้เหี้ยคำหนึ่ง
ใส่เกี่ยว
บ่กล้ากินเดือนนี้ไปสั่ง3 จาน
เรียกไง ทู
เดือนนี้ต่อไปคือสิแบบพอบิ๊กซื้อซอยจุมันกินติวะ
อู้ตา
โอ้เดี๋ยวนี้กินซอยจุเลย
หวาน
ข้างนอก
ของแท้
ถ้าแต่บ่เพิ่งมันเนาะทุกคนเนาะ บ่เพิ่งบ่รีมก็ออกไปเตะบ้านอีกแล้ว
อาจจะเบาเฟิง บ่อยากกินดิบช่วงมันกินดิบหลาย
ไปหาเงินอีกแล้ว
เอาไปแล้วว่ามาดู
ไปหาเงินอีก
หาเงิน
หาเงินมาซื้อเบียร์เตะบ้านอีก
หากบ่ทอฤดูกาลเฮาเนาะฤดูกาลเฮามันโหดฤดูกาลเฮา เพิ่งเฟิงซะ
รถกูนี่นะสิจอดตากฝนกูของใจนะ
ไม่เฟิงซะ
นี่นะมันเอาสักกะแลตไปจอดบนรถกูนี่นะ
เดี๋ยวก็ยูนออกไว้ยูไว้
กูจะเอาไปถิ่มอยู่พูนะถิ่มกล้องคือเนี่ยมันศูนย์ยังไง
เออ
มันน่ะโอ้ยมันน่ะพอกูจับกูยังให้ได้ แล้วกูขอขึ้นกูยังด่าว่าซั่น สักกะแลตเพิ่นเมียแพ้แพ้กะหักว่าซั่น ก็เลยเป็นเมียมันสักกะแลตมื้ออื่นนะสิพาวันด่าขี่เลาะแถวเนี่ย มันจอดไว้นี่ซับมึงตายรถกูบอกว่า
เกือบตายย้อนรถสักแลตแค่นี้แหละ
สักกะแลตปีนเนาะไปกระเป๋าสกุล
ยังเจ็บแอวอยู่
ยังเห็นอยู่บ่ห้อยบาทใส่
บ่เบิดอ่ะ ก็หีบแล้วเบิดอ่ะ
ก็ยังเห็นเขียวๆหน่อยหนึ่งอยู่เนาะ
มันสั่น เกือบสักกระแลตเฮ็ดเป็น
แม่ฝนบ่กินบ่ ฝนบ่กินบ่ ตาเบิ่นสฝนมากินตะ
มันใช่พ้นอยู่บ่
อยู่นี่เลย
มันก็เบื่อน้องกินได้นะ
ไปแม่ตา
ตายแล้วจะโอ้ย
พวกนี้ก็ คันบ่เว้นเมื่อคืนนี่ก็23 24 25 26 27 28ทิศหนึ่งเรียนเลย
พักผ่อนเด้เมื่อคืนนี่
พวกนี้เมื่อกี้น่ะเนาะ
เออ
โธ่เบิดเขาจักสอบเลย
ทิศหนึ่งเรียนอีหลีไหนพวกแม่นว่าตัวไหนแล้วก็แจ้งอีก
เนาะถ้าเป็นนี่เพี้ยนตนาเพิ่นนี่ตรงนี้
ทิศหนึ่งเรียนเลย บ่เขียวกันแต่วันที่23ผู้
แต่อุ่น
ว่านนี่ก็เกือบย่องอีกแล้วเมื่อวานนี่ก็คันบ่มีเตะบ้านนี่ย่องอีกเมื่อวานนี่
ตั้งแต่อุ่นแต่จะลุกพุ่น
อุ่น23 24
อุ่นจนใหม่นะอุ่นจนแห้งแล้วนะนี่
ว่าหนาทิพย์
โอ้จะดีเนาะ
แห้งแล้วนะเพื่อน
กินยัง
เออยังว่าต่อไปเดี๋ยว
บ้านนี่ว่าบริเตบาเนาะท้องหอมเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวเงินได้ทำคำกับเช็ดเป็นห้องนะอยู่นี่ โอ้ยนี่เนี่ยกูสิก่อเป็นห้องนี่มาเรียนมานี่เนี่ย
ไม่ต้องไปใช้แล้วกัน
บ่เฮ็ดบ่นี่ก็ได้เนาะจำห้องตัวนี้มานี่นะ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดศัตรูนะ ได้แล้วเนาะ นี่ผนังกับตัวนี้เลยหั่นนะ นะก่อผักตัวนี้มาหั่นนะ เฮ็ดเป็นห้องอัดนั่นนี่เลย
ก็ไม่ ก็เด้อบ่ ก็เพิ่นนั่นนึง
มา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  โอ้วันหน้าบ่ไปเอิ้นฮะ
เอาไหม
เจ้าบ่
โอ้ยโอ้ย
เอาดูนะนี่ อีหลีเราเก่งซานมอเนาะเพราะว่าพวกออกมาแต่ฮ่องกงใหม่
ไม่เหี้ยเนี่ยถ้าจบ
มาแต่ศึกษา
ๆคันอยากซานมองเก่งนี่ต้องหาเรา เบิ่งติสูตรนี่ก็ยังสูตร Bigyai ไว้เด้อนี่ แนมทั้งหลังนี่คิดว่า Bigyai
เออขอคิดว่าเลยค่ะโอ้ย
อีหลีบ่
คือค่ะ
อีหลีได
อีหลีมันจือส่ง
ไปซื้อเบียร์บ่แม่นเขาว่า
เด้นี่
โอ้ย
ตำรวจที่เดียวเบิ่ง
ซอยซอยซอย
ไปทางอื่นบ่
สปูซอยสปู ถ้ากินปิ่นอยู่บักเพิ่งกับวันอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเด้อว่าซะ
สีอีมันเล่นนี่
ฮ้อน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 
ฮะ
ไอ้บิ๊กก็บางห่อละให้จับหูเลยเนี่ย
ฟ้าหมอ
ข้าวหมอตัวนี้
เห็นฟ้าหมอแดงน่ะเดี๋ยวนี้แจ้ตัวนี้
ใบสีต้ม ต้มอันนะ
ไม่ซีด้าป่ะ ยับอีกดิ
โอ้
ยับอีกเธอสิกินแต่อันนี้ใช่ป่ะ ผักสุดเนาะนี่แหละคือหลักๆมันก็คือบอลนี่แหละแซ่บ เอาไหมคน
โอ้ยไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
อ๋อ นี่แสบได้ตัวนี้
จำสีขีก็
นะ
กีกันยังกิน
แซ่บบ่ แซ่บสุด สะพนสิอยู่นี่ฮอดวันจันทร์เด้อไผอ่ะอยากเป็นน้องเคยนี่มาเมียนเฮือนซอยเด้อมื้ออื่นนี่เด้อ
ข่อยโซเดอร์
น่า เห็นแล้วบอกมื้ออื่นนี่สิเลาะเมียนเฮือนใหม่เบิดแต่ว่าสะพนก็อยู่นี่ไผอยากมาก็มาเด้อ
ขางัวตัวนี้
บักนี่กระจ้องแต่จะขางัวเอองัวไปเอามาทำไมฮะ
มันมาเองตกห้ามมือนี่
บ่น้าผูกไว้อยู่ผู้
โอ้ยย่านตายเราจะ
มาเองเหรอ
เออจะคือบอลนี่ไอ้
ไอ้เจี๊ยบไปง่ายมากคนนี้
อยู่ใส่
เด้อยู่บอนน่ะนะง่ายมาผูกบอนเก่านะ
จะคือบอลดังไฟให้มันแหน่ไอ้บิ๊กมันหนาวเด้ ซุ้มไฟมัน
จ้องแต่จะขางัวเว้ยพวกนี้ก็ได้
เบาหูบอลเบาหูบอลเปล่า
ขอเจียวรู้
เตะบ้านก็บ่ได้เตะ ออกเงินก็บ่ได้ออกยังมีหนามาซอยเจ้าอยู่เนาะ
ออกเหือแห้งได้เสียดิ
โอ้เสียมือล่าสุดก็บ่ได้ไป
ห้องตายอยู่ว่า นั่นล่าสุดขาเด้
อ๋อ
กินแบบสดๆกินผักอย่างนี้
มาครบทีมงานเนาะทุกคนเนาะพอดีมก็ออกไปคืนเอ้าเห็นหน้าอีกแล้วทีมงานใหม่ทีมงานเก่าเองเหมือนทีมงานใหม่
เจ้าแซ่บแห้ง
เพิ่นเมียมากินก็เว้ยเห็นแนวแซ่บๆนี่กินทอดนี่ไงอีกเลย
เอาเงินบ่
อืม
เราลืมแล้วครับ
ขากอะไรเว้ย ตัวนี้นะขากสุด
ตัวใหญ่สมควร
ตัวนี้แซ่บให้เมียก่อน
มีดบ่เข้าเว้ยอู้
กรอบนี่
เห็นแนวแซ่บเลยให้เมียก็เว้ย มาแม่ มา มา มาแม่สู มาโอ้ยแม่มึงกดใส่เมียกูมางับอย่างไร มาใส่เมียมางับ เกือบ มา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 
แซ่บแห้งบ่ต้องจับแจ่ว
แซ่บไหมเนี่ยหนังกรอบ
นางงูเขาบอกค่ะ
โอ้ยหนังทั้งขางมันก็สุดแซ่บเลยแล้วนี่ มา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 
ได้ไหน
บ่เพิ่งเห็นลมโทรศัพท์นะต้องมีลมใช่ปะ บ่ฮู้ อะโหลอะโหลอะโหลคือว่าอะไรกับ
มือซับนี่เขาจ้างมาจากคนไหน
ที่สัญญาณบ่ดีเนาะ
สวรรค์เขตคนไหน ยืนหนึ่งได้
มาแต่แข้งชวนฮะ
ยืนหนึ่งได้รถของเมาโมเมน
คือแบ่เนาะ
ยืนหนึ่งรถของซับ โอ้เสียเจ้า
เอาแม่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 
โอ้
กองเชียร์เอ้าได้กันเองเอ้า
โอ้ไอตู่คนเสียก็มากินน้ำเนาะ ปกติเขาไม่ได้มากินเลยเนี่ย
คนออกเงินเนาะ คนออกเงินต้องได้กินแล้วเว้ย
อันที่เพิ่นจักสนะจักสิเอิ้นเฮาไปหรือบ่
บ่แล้วหลักคนเดียวเนาะ
เอาแม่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 ยุ่มใช่ไหม
ยุ่มจะ
ยุ่มใส่ยุ่มใส่ยุ่มใส่
เบิ่งผ้าหันไปก่อน
ยูทูบเบอร์เก่า
ยูทูบเบอร์เก่า
หน่อยไปเอาอัน
ของเก่าเก่าทำไมแล้วเนี่ย ยอดเลยเว้ย ซอยกันสด
ยุ่มใส่เด้อยุ่มใส่เด้อเจียวเฟียเฮ็ดเองกับมือเลยน่ะ
ฟองอันนี้มาเลย
แล้วแรงเลยนี่ได้
หยิบกล่องตู้เด้อหน่อย อยู่ในตู้หั่น
หลายคน
อ๋อเนาะทุกคนเนาะ สิบ๊ายบายซำนี้เด้อทุกคนเด้อ ต่อที่คลิป เอ้ยคำสีหยอกอีกเอ้ยเห็นแฟนอย่างนี้ไปเอาอ่ะนะ
นี่เลย
เอ้ย ปกติเพิ่นเนี่ยเพิ่นอยากเป็นครูจิ้นนะเนี่ย
นั่นบ่
แฟนอย่างไปเฮือนครัว
สามต่อเลย
เอ้ยแฟนอย่างไปเฮือนครัวนั่นหนึ่งยี่ยี่ยี่อีก
โอ้
เบิ่งมาเด้อเบิ่งมาเด้อ
ไอ้ก็เป็นท่านแบบแฟนบ่อยู่อันอยู่ใกล้ครู
เจ้าไปด้วยกันบ่ไอ้ตัว
เป็นแล้วเว้ย
เอ
เจ้าก็เป็นคนแนวนี้วะ
อแฟนไปเฮือนครัว
เจ้าก็เป็นคนแนวนี้
เป็นว่าสัญชาตญาณผู้ชาย
ฟันนิ้วติแล้วก็เอามือขึ้นไป I love you เบิ่งให้ลองเห็นเบิ่งเออแล้วก็ I love you ดิ
ฟันออกสอง
เป็นหยังเป็นหยังทางนี้ก็ว่าแล้วก็เฮ็ด I love you นะ
ฟันสองนิ้ว
ปกติมันเฮ็ดเด้นี่
ว่ะฟันออกสองนิ้วมั้ง
มันก็แย่แล้วเนี่ย
โอ้ยตายเนาะว่าคำสีเอ้าบ๊ายบายเนาะทุกคนเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อ
ใช่
อย่าปากเด้ออย่าปากเด้อเดี๋ยวเขาสิฮู้ หมอกันสิฮู้เด้อ
ซัดเลยเนี่ยดิ